วิธีเปิดไมค์ในเกม Roblox สามารถตั้งค่าตามเบนได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้กดจิ้มค้างไว้ที่แอปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดสัญลักษณ์ตัว i แบบนี้ เสร็จแล้วให้กดมาที่สิทธิ์หรือการอนุญาตประมาณนี้นะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเปิดอนุญาตกล้องถ่ายรูปให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ ต่อมานะครับก็มาเปิดในส่วนของไมโครโฟนอ่ากดเปิดได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราย้อนกลับ ย้อนกลับ และกดเข้าแอปได้เลยครับ เข้ามาแล้วกดเพิ่มเติม เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนและกดการตั้งค่านะครับ ต่อมานะครับให้กดข้อมูลบัญชี ก็แนะนำนะครับให้ผูกบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมล อย่างน้อยนะครับหนึ่งช่องทางสามารถผูกได้เลยครับ เมื่อผูกเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาให้เรามาเช็ควันเกิดที่เราเคยตั้งค่าไว้ ก็เช็คดูนะครับว่าวันเกิดตรงกับบัตรประชาชนไหม ถ้าไม่ตรงนะครับให้เรากดเปลี่ยนได้เลยนะครับ และถ้าวันเกิดตรงแล้วนะครับ ก็ให้เรากดตรวจสอบยืนยันอายุตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับทางแอปจะขอถ่ายรูปบัตรประชาชน หรือว่าข้อมูลส่วนอื่นนะครับ เพื่อยืนยันตัวตน ในหน้านี้นะครับ ให้เราอ่านข้อมูลให้ดีนะครับว่าเราจะให้สิทธิ์หรือไม่ให้สิทธิ์อ่ะก็เช็คข้อมูลความเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับ ถ้ากรณีที่เราให้สิทธิ์ก็สามารถกดเริ่ม session ได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกบัตรที่สะดวกในการถ่ายรูปได้เลยครับ ต่อมานะครับก็ให้เรากดถ่ายภาพด้านหน้าบัตรประชาชนได้เลยนะครับ โอเคครับ กดถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเช็คข้อมูลนะครับ ว่าเห็นข้อมูลบัตรประชาชนครบถ้วนไหม ถ้าเห็นครบถ้วนแล้วนะครับ ก็กดใช้ภาพถ่ายนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็จะมีให้เราอัปโหลดภาพด้านหลังบัตรประชาชน ก็ให้เราถ่ายภาพด้านหลังบัตรประชาชนได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้าถ่ายแล้วเห็นรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับ ก็กดใช้ภาพถ่ายนี้ได้เลยครับ หน้าต่อมานะครับก็จะมีให้เราสแกนใบหน้า ถ้าเรายินยอมนะครับ ก็กดมาเริ่มกันเลยได้เลยครับ จากนั้นก็จะมีกรอบวงกลมนะครับ ให้เราสแกนใบหน้า ก็สแกนใบหน้าให้ผ่านได้เลยนะครับ ถ้าสแกนใบหน้าผ่านแล้วนะครับ ก็จะขึ้นในหน้านี้นะครับ ว่าเราทำเสร็จแล้ว ก็สามารถกดย้อนกลับ กดย้อนกลับได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้กดความเป็นส่วนตัวและการจำกัดเนื้อหา เข้ามาแล้วให้เลือกการสื่อสาร จากนั้นกดแชทด้วยเสียง เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานไมโครโฟนตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นกดเปิดใช้งาน โอเคครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถใช้เสียงในเกม Roblox ได้เลยครับ ก็อย่าลืมนะครับ ปฏิบัติตามกฎของเกมนะครับ อย่ากระทำความผิดและ enjoy กับเกมได้เลยครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ